เมื่อกี้เป็นบ้าอะไรให้นางปูม้า คิดจะแกล้งฉันเหรอ
นี่คุณจะเล่นกับนายภูริจริงๆเหรอ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายด้วย
คุณดูไม่ออกเหรอ ว่ามันคิดจะเคมคุณเล่นๆน่ะ
เอ๊ะ คำพูดนี่มันคุ้นๆนะ นี่ คุณก๊อปคำพูดของฉันเมื่อวานมานี่หว่า no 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 จ้ะ มันใช้ไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าคุณภูริน่ะ เขาชอบฉันจริงๆจ้ะ ส่วนคุณศรีรินเขาก็แค่ อยากได้ที่พักใจ
ผมพูดจริงๆนะ ไอ้นายภูริเนี่ย ไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่คุณคิดหรอก ไปหาผู้ชายที่ดีกว่านี้ก่อนดีกว่า
แล้วคุณภูริเขาไม่ดีตรงไหน ไหนคุณลองบอกฉันมาสักข้อสิ
คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าเขาคือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยของเรานะ
ก็แค่ผู้ต้องสงสัยไม่ใช่ผู้ต้องหาป่ะ แล้วคุณภูริเขาก็ไม่ได้มีข่าวลือหรือว่าประวัติเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายเลยสักอย่าง นี่ฉันต้องรอจนกว่าพวกคุณจะหายสงสัยเขาใช่ไหม ฉันถึงจะชอบเขาได้ ทุเรศที่สุด คิดว่าตัวคุณเองมีความสุขได้แค่คนเดียว พอสามีเขาไม่อยู่คุณก็กลับไปรีเทิร์นกับเมียเขา คุณไม่ทุเรศตัวเองบ้างเหรอ โคตรจะเห็นแก่ตัวเลย
นี่ผมเตือนคุณเพราะความหวังดีนะ
เขาเหรอหวังดี หวังดีหรือว่าคุณห่วงก้างกันแน่ กลัวคนอื่นเขาจะได้ดีทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากได้
แล้ววันหนึ่งคุณจะเสียใจ
ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะเสียใจหรอกนะ ฉันน่ะ เสียใจกับคนอย่างคุณมาซ้ำๆจนหัวใจของฉันเนี่ยมันตายได้ไปตั้งนานแล้ว และหลังจากนี้นะ ฉันจะปลดปล่อยมัน ให้มันเป็นอิสระซะบ้าง อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญนะ ดาราตัวอิจฉาตกกระป๋องอย่างฉันเนี่ย มันมีอะไรให้คนอย่างเขาหน้ามาหลอกนะ แล้วคุณภูริเขาก็ออกจะจีบฉันออกสื่ออย่างเปิดเผยขอฉันเป็นแฟนทั้งที่เขาเนี่ยจะไปคบกับ ซุปตาตัวแม่หรือว่า ไฮโซพันล้านก็ได้
แล้วแต่คุณเลย อยากทำอะไรก็เชิญ กรรมใครกรรมมันแล้วกัน
ใช่ กรรมของคุณนั่นแหละ ที่ไม่ได้ผู้หญิงดีๆอย่างฉัน ถ้าคุณอยากจะให้ฉันเลิกยุ่งกับเขา คุณก็บอกฉันมาสิ ว่าคุณต้องการฉัน นี่ไงคำตอบ
แปลกที่หัวใจมันช้ำแต่มันก็ไม่เคยพอ แปลกที่คิดถึงเมื่อไรแต่มันก็รอให้คิดถึงอย่างเดียวไม่ไหว อยากไปอยู่ไกลไกลเธอยิ่งห้ามเท่าไรแต่มันทำไม่ได้ที่เคยบอก
BUGABOOINTER